ปุ๊บปุ๊บ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ แล้วเรามาอยู่ในป่า jungle กันด้วย โอเคมา เดี๋ยวเราทำการเก็บไม้สร้างบ้านกันดีกว่า มาทุกคนมา ผมไม่ค่อยชิน Minecraft มือถือเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วย มันอาจจะเวียนหัวนิดนึง เดี๋ยวขอจัดกล่องสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม pickaxe ขวาน โอเค นี่เป็น biome jungle ที่มีไม้เอ่อไม้โอ๊กด้วย โอเค เป้าหมายคือขุดไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างบ้าน โอเค ทำเลการสร้างบ้านควรจะสร้างในที่ตรงนั้นมันอะไรอะ อย่าว่ามี jungle อีกที่หนึ่งนะ โอเค ไม่ครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นนะ นานๆจะมาเล่นทีนึง โอเค ขุดไม้ต่อ ขวานไม้พังอย่างไว จะครับปุ่มทำไมเนี่ย What เผลอครับปุ่ม สวยเลยทีนี้ อ่า โอเค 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 เดี๋ยวเราสร้าง เอ่อ ขวานเพิ่มก่อน ขวานอยู่ไหนเอ่ย สร้างขวานไม่ได้อีก ชีวิตดีดี โอเค เดี๋ยวเราสร้างขวานเพิ่มมาก่อนหนึ่งอัน อึ๊บ โคตรไวเลย ขวานไม้หรือขวานทองวะเนี่ย พังไวมาก โอเค นั่นนั่นหิน เอ้ย นั่นดิน มีดินเหนียวด้วย โอเค อยากสร้างบ้านตรงที่มันธรรมดาธรรมดาหน่อย นี่มีเสือดาวด้วย เสือดาว เสือดาววิ่งหนีเรา โอเค โอเค เดี๋ยว โอ้ มีหมูด้วยเว้ย เห็นเขาบอกว่า Minecraft อัปเดตใหม่นี่มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ มีไก่เขตร้อน ไก่เขตหนาวอะไรพวกนี้ ไม่รู้ว่าใน Bedrock มันเขาเอาลงหรือยัง คือมันหนักจริงๆนะ คืออัปเดตแค่เปลี่ยนสัตว์ให้มีอยู่เขตร้อนเขตหนาวก็แค่นั้นเอง คือถ้าผมชอบความชอบนะ ผมชอบแบบเวอร์ชันเก่ามากกว่า มันจะไม่หนักเครื่อง มันจะไม่หนักอะไรมากกว่า คือแค่เพิ่มสัตว์ที่เป็นเขตร้อนเขตหนาวมาแค่เนี้ย อุ้ยนกแก้ว โอ้โห นี่ครั้งแรกคือเกิดมาเจอใน biome jungle นะเนี่ย แล้วนั่น biome อะไรอะมีต้นไผ่ด้วยอะ เออ เราไม่ไปฝั่งนู้นแล้วกัน เราอยู่ในป่าดีกว่า ไปเป็นทาซาน อยากได้ต้นไม้ที่มันเล็กๆหน่อย อยากจะสร้างบ้านบนต้นไม้เล็กๆ อันนี้ก็เล็กเกินบางทีนะเนี่ย <laughs> มาล้อมรอบอะไรตรงนี้ เออโอเค มีแมงกะพรุนด้วยเว้ย โอเค เดี๋ยวเราสร้างมันแถวๆนี้แหละ มีต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่มีไม้ <laughs> ไม่ใช่ต้นไม้ อะไรอ่ะ อ๋อ มองเมื่อกี้นึกว่าปลาหมึก อย่าสร้างชิดทะเลมากเกินไปก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สร้างบ้านหลังเล็กๆ หลังนึง ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ แล้วนี่อะไรเนี่ย ปึ๊บ ไม่ ไม่ใช่ชั้นสอง ชั้นดูวิว เออ อ่า สร้างตรงไหนดีวะ บริเวณแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาหินก่อน เอ่อ หิน จริงๆเราก็เจาะลงไปเลยก็ได้ดีว่า แล้วค่อยไปหามาเพิ่ม นี่ไงหิน พูดถึงก็เจอเลย คิดเดี๋ยวเรา โอ้ย พูดไม่เป็นภาษาละ เดี๋ยวเรามาทำให้ทุกอย่างมาเป็นหินให้หมด โอเค ถ้า silverfish โดนเอาจากเกม Minecraft ได้ก็จะดีมากนะ ผมจะขอบคุณมากเลย มันเป็นตัวตกใจเสียงเพลง มันเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ นอกจากสร้างความสยองให้ผมได้ไปวันๆหนึ่ง ทำ เราจะทำอะไรนะ ขวานหินใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า ขวานหินอยู่ไหนเอ่ย แล้วก็ทำนี่ด้วย ทำอะไรนะ เตา อ่า จริงๆการทำเตานี่มันต้องใช้ดินด้วยไม่ใช่เหรอ เห็นเป็น เป็นหม้อดินเผาอ่ะ นี่คือ Minecraft นี่คือแบบอเนกประสงค์เลย ทำจากหินอย่างเดียว เก็บ ตัวนี้เป็นทางลงไปเหมือง จะไปขุดหินเพิ่มกัน เอ้ยไม่ใช่หิน ไม้ โอเค ไม้เราใกล้ป่าดิ ฟิวเจอร์อะไรเนี่ย Dragon Life List อันนี้เป็น add-on เฉพาะใน ในตัวเกมนะ มันให้มาอยู่แล้วนะ ผมก็เลยเอามาใช้ซะเลย มัน มันเปิดวางไม่ได้เหรอ นี่เป็น add-on โห หนังสืออันเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย นี่หนังสือ โอเค ข้างหน้าเป็นทะเลทรายน่าจะหากระจกได้ง่ายอยู่ นะ ปึ๊บ โอเค ปิดตรงนี้เอาไว้ ปิดตรงนี้ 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 โอเค บันไดมา เอ่อ มันควรจะวางไงนะ โอ้ นี่คือข้อเสียของ Minecraft อีกหนึ่งอย่าง คือมันอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย วางได้ไม่ค่อยดังใจเท่าไหร่ ปุ๊บ ปึ๊บ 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 บันไดสองชั้นไปเลย มันจะเยอะไปบางที เออ มา ปึ๊บ อ๋อ สวย มีราวบันไดละ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ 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 ติดหัว ผมว่าจะทำฟาร์มข้างใต้นี้จะดีไหมเนี่ย ปึ๊บ เพราะรู้สึกว่าข้างบนนี่มัน แทบจะไม่ค่อยมีพื้นที่โล่งให้เลย ปึ๊บ สวยละติดอยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราน่าจะทำฟาร์มข้างล่างดีกว่า เพราะว่าข้างบนมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ ไม่ ไม่อำนวย โอเค มา ตรงนี้เป็นห้องฟาร์มเรา แต่ว่าน่าจะมาขยายในอนาคต ก่อนอื่น ก็ต้อง เฮ้ย มีมังกรด้วยทุกคน เน่อเลย เน่อเลยทีเดียว อะไรอ่ะ มังกรเหรอ มังกรหรือฉลาม อุ้ยมังกร มีมังกรด้วยเว้ย ดี มังกรนอน <laughs> มังกรนอนหลับ เอ่อ เราไม่ได้มากวนนะ เรามาดูเฉยๆ ในป่ามีมังกรสีฟ้าหนึ่งตัวครับท่าน มันจมหรือมันอะไรเนี่ย โอเค ข้างหน้าน่าจะเป็นไบโอม เดี๋ยวขอไปสำรวจก่อน ไงแมงกะพรุน จะต่อยเราไหมน่ะ เออ นี่ไงวัว วัวเขตร้อนใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมใส่ texture น้อเป็นป่าไผ่จริงด้วยทุกคน ป่าไผ่ เคยได้ยินว่า เคยได้ยินว่าป่าไผ่มันจะมีแพนด้า เอ่อ ขนาด รูขนาดนี้ไมค์ครับนี่กินเยอะด้วยตัวอ้วนเนี่ย เดินเดินผ่านไม่ไม่ได้เนี่ย แค่สองล็อกนี่เดินผ่านไม่ได้หรือ อ๋อ ผ่านได้ โอเค เดี๋ยวเราขอสำรวจป่าไผ่กันก่อนนะ ตรงนี้มีบ่อน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักได้หลงอ่ะ คอยดู อ่า ป่าไผ่ โอ้โห นะเขาบอกป่าไผ่มันมีแพนด้าไง ยังไม่เจอสักตัวเลยเนี่ยแพนด้าเนี่ย มีจริงปะเนี่ย หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาเฉยๆ หืม หืม ข้างหน้าก็เป็น โอ้โห ปะการังอะไรเนี่ย โอ้โห เต็มเลย ฮะ อ๋อ ตกใจ นึกว่ามัน มันเป็นเจเนเรตออกมาเป็นรูปปลาเมื่อกี้ ตกใจหมด แล้วต้นไผ่นี่อะไรเนี่ย โอ้โห มันมันยาวต้องหนึ่ง โห ต้นไผ่ยาว ยาวสี่ลำเลย โอเค ขุดก่อน ได้ต้นไผ่มาละ อุ้ย มีมังกรอีกตัวหนึ่งด้วย นี่น่าจะเป็นมังกรทะเลทราย ซาฮารา บ้านเราอยู่นู่น ตกใจเมื่อกี้ ตกใจต้นไผ่ โอเค โอเค เราน่าจะสำรวจในดินแดนนี้ครบแล้วเนาะ มีทะเลทราย มี โอ้โห ว่าแต่ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้นไผ่เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ มังกรสองตัว กำลังว่ายน้ำด้วย เราไม่มีอานใช่ไหม มันต้องใช้อานด้วยใช่ไหม ไอตัวสีฟ้าเมื่อกี้ไปไหนละ ว่าจะเอามาขี่เล่นซะหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยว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 ว่าจะเอามาขี่เล่นหายไปไหนเนี่ย เออ หายไปซะแล้ว เอาช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านเราให้เสร็จสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์กว่านี้หน่อย แล้วก็ได้แตงโมด้วย โอเค มา ตัดไม้ทำลายป่า แต่ก็ปลูกคืนนะ ถ้าที่มันโล่งพอ โอเค เดี๋ยวเรา เราถึงไหนแล้วนะ เราจะสร้างบ้านต่อใช่ไหม อ๋อ เราจะทำบักกะได เออ บัก บักกะได บันได บันได บันไดอยู่ไหน บันได อ๋อ อยู่นี่ โอเค โอเค บันไดสี่อัน เนอร์เลย ปึ๊บ เนอร์ เนอร์ทำไมก็ไม่รู้ นี่แค่นี้พอ เราจะทำตรงห้องนี้เป็นห้องฟาร์มของเราในอนาคตข้างหน้า บางทีมันจะมีไปเล่นหลังไมค์แล้วสร้างฟาร์มอะไรพวกนี้ขึ้นมาให้ไวที่สุด โอเค พัง ไม่มีฐานไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวหลอมกระจกก่อน แล้วเมื่อกี้เราไปทะเลทรายทำไมเราไม่ขุดทรายมาเนี่ย แล้วมาขุดอะไรแถวบ้านเราเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ลืมเลย เมื่อกี้อยู่ทะเลทรายซาฮารา โอเค ขุดอันนี้ดีกว่า ทุย เอาเป็นไรอะ โอเค บ้านที่สวยงามแล้วก็ไม่ต้องอะไรเยอะ ปึ๊บ หลอม หลอมไม้หรือหลอมทรายดีเนี่ย หลอมไม้ก่อนดีกว่า เอาอะไรเผาดีวะ บันไดแล้วกัน บันไดไม่ได้ใช้ละ แล้วเราก็จะทำ เอ่อ หลังคา โอเค หลังคา ยี่สิบหก อัน หลังคา หลังคา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย โอเค ใช้เป็นสแลบแทนนะครับ จะใช้สแลบ เฮ้ย บุกเข้าบ้านได้ไง ออกไป อีวิลเลจเจอร์ อย่ามาเล่ร่อนในบ้านนี้ ออกไป เฮ้ย บ้านมันไม่พอสำหรับเลี้ยงลามะนะ เฮ้ย ออกไปก่อน เดี๋ยว นี่ใครเชิญแกเข้ามาไม่ทราบเนี่ย เออ ออกไป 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 นี่บ้านคนไม่ใช่บ้านลามะ เอ้ย ยังจะเข้ามาอีก ออกไป เออ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เผลอตบลามะ เฮ้ย มันเข้ามาทำไมในบ้าน เฮีย อีลามะ อีบ้า โอเค เดี๋ยวเราหลอมกระจก แล้วก็ ตกแต่งบ้าน หลังคาอะไรเพิ่มเติม จิบ จิบ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เจ้าของเขาทิ้งแกหรือไงเนี่ย เลทคืออะไร โอ้ย อ๋อ ไลท์ ไม่ใช่เลท ออกไป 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 ไป ฉันไม่ต้อนรับลามะเข้ามาในบ้าน เสร็จแล้ว บ้านที่สวยงามที่สุดที่เคยสร้างมา เออ มันช่างสวยงามมากเลย ข้างบน ทำไมมันสีแปลกๆเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นไม้จังเกิลได้ไงวะเนี่ย มันต้องเป็นไม้นี้สิ เออ นี่ก็ไม้ jungle ใช่ไหมเนี่ย รู้เลย สีเพี้ยนๆเนี่ยมีอยู่สีแบบเดียวเนี่ย jungle โอเค สวยงามบ้านเรา ต่อไปก็ทำรั้วดีกว่า ปึ๊บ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  ทุย วางผิด โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างรั้วกักกันเอาไว้ ก่อนอื่นเราทำกระจกก่อน กราสกระจก โอเค ปึ๊บ น่าจะพอนะ สิบหกอัน ขอให้มันพอเถอะ ไอ้นี่มันเป็นอะไร มันต้องทิ้งของไว้ให้เราตลอดเลยหรือไงเนี่ย ไอ้เชือกเนี่ย โอเค สวยงาม แล้วก็ทำ เอ่อ อุ๊ย อะไรอ่ะ นี่คือ what คืออะไรเอ่ย ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าที่รู้ต้องใช้ไม้ ใช้เป็นหินอะไรพวกนี้ไม่ได้ด้วย อืม อุ๊ย มีที่เสิร์ฟของเชฟด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ มีโซฟา เราจะทำรั้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มัวแต่นอก นอกลู่นอกทางละ เยอะๆ แค่นี้พอ ได้มาแค่ยี่สิบเอ็ดอันพอละ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปวางข้างบนซะ แค่นี้ถือว่าบ้านเราก็เสร็จละ ปึ๊บ ไม่พอเนี่ย มาฮอหอฮออะไรตรงนี้ ขัดอีกกี่อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขาดโรยแค่ห้าอัน flower pot เอา flower pot ไปวางไว้ข้างบนก่อน รั้ว หนึ่งสอง ลุงงี้มายี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดอันตั้งแต่แรกก็ดีละ อืม flower pot วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ วางสิ เออ วาง วาง เออ แล้วก็เมื่อกี้เราทำอะไรนะ วางรั้วใช่ไหม โอเค ถือว่าเสร็จสมบูรณ์กลับบ้านเราไปแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อกับการลุยเหมืองนะ หรือว่าก็สร้างเหมืองเอาเอง กลับไปแล้วทุกคน